สวัสดีครับ ผมชื่อนายลาบศักดิ์บุญบุญทัศน์นะครับ เป็นประธานเครือข่ายวัฒนธรรม Lahu ที่ผ่านมาเครือข่ายวัฒนธรรม Lahu นะครับ ก็ได้จัดทำโครงการในเรื่องของการจัดทำการสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมของชนเผ่า Lahu แล้วก็ได้ทำโครงการไปของที่โครงการ Pawanka ครับ โครงการ Pawanka ก็ได้รับการอนุมัติ และก็ให้ทำโครงการในเรื่องของประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชนเผ่า Lahu แล้วก็ในเรื่องของการเป่าแคนหนองมือขาคือเวครับในเรื่องของคำมือเวครับในเรื่องของบทเพลงดั้งเดิมของพี่น้องชนเผ่า Lahu นะครับได้ทำอยู่สามเรื่องนะครับแล้วก็ได้ทำอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเชียงดาวชัยปราการแล้วก็แม่อายเวียงป่าเป้าแล้วก็แม่สวยนะครับอยู่สองจังหวัดแล้วก็หลังจากที่ได้รวบรวมข้อมูลเสร็จก็ได้มีการถ่ายทอดสืบทอดให้กับผู้ที่สนใจนะครับเด็กเยาวชนและก็ผู้สนใจทั่วไปได้สืบทอดในเรื่องของประวัติศาสตร์ความเป็นมาแล้วก็ดนตรีพื้นบ้านนะครับในเรื่องของการเป่าแคนกันในเรื่องของบทเพลงดั้งเดิมแล้วก็ได้มีการเผยแพร่นะครับจัดทำวิดีโอด้วยนะครับจัดทำวิดีโอเพื่อเผยแพร่ให้กับคนในชนเผ่าแล้วก็ให้กับคนชนเผ่าทั่วไปนะครับได้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ได้เข้าใจในเรื่องราวชนเผ่าของ Lahu นะครับที่ผ่านมาก็ขอขอบคุณทางคณะกรรมการของเครือข่ายวัฒนธรรม Lahu แล้วก็เจ้าหน้าที่สมาคม IMPECT นะครับที่ช่วยผลักดันให้มีโครงการดีๆที่สามารถทำในเรื่องของชนเผ่านะครับชนเผ่าในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมต่างๆได้แล้วก็ได้มีการสืบทอดต่อไปนะครับ
啊，去到了家来个是跑，也那也侬对么个咋国家来黑黑就黑多不到了嘞，结果家来个是阿下的个个，这个嘛点别个也那也侬个嘛是把到来，结果也那也侬和乔木不个嘛个买对也那也侬国家有来黑黑多不，对对大有的就拍有来到了个后，那个人家话去对比我老讲个也就都就个嘛买多不到来对大有嘞。结果吃多吃对了，个个家了，对，铺路二个二个叫对了个家了，对拉位嘞，结果家门跑个对了，对个不对个，吃多吃也好给来家个家了，对大对就排位嘞，这个嘛对大讲个后，也就都结果嘛就那买位那，结果这对个个到了位，也就都结果嘛买就对了到了位。
งาเล่ายากำมือ这个嘞，这个就哟，啊，学的就不得家，干个老呀，这里面他们嘛就会把刀，กำมือเชอเคตีแต่ละเวกาแต่ละเวตคอทับปตอยันขังกะงากาอยู่เลยตีเชวิโยชาปตองะเล่ายาชกามือปตอเยกาจากาเวกามือปตอมือจาวาจาเวกามือปตอขะขตลตาเลงากาจะกติลาวิโยยันยกามือ这个嘞对嘛，งะเฮอ่ามุขมีคลุชิญญาแล้วกามือเวกาตีจุเพเวคือมือจาวาจาแล้วกามือกาตีจุเพเวก็แล้วเราเชมาเคจตาทากาสิวิโยชาปตอยันยิงเฮยันเนยาฮากามือเดียทามุขมีโคไกแล้วเคยามีฮาจะไม่ทากากามือเลสุขาจากโกกากามือคือปีเโยกามือเกลือเตียท่ายามีฮะจอกากาโกตุปติตอละแล้วชอฮายามีกามือดาแล้วโอเคเยกาตาแกตุบอกคือเปิดกับเพวิโอยาญอกแค่งาคุกาสติมากาเวปาตอเลงากาชัวเวชอจิเวมาเมตุบอกปัวจุจาแล้วยาปายามีอาชัวเวลิเมทาเมขเดมปมาเกเชเวกามือขอจุเลโนแม่ขเดชอมาแล้วเคติเกเชวิโอโนแม่ชอมาวิจิกเลเตมาโดลามีชอชอลาชอโดมีชอชอลาเลชอโดลาชอโดมีชอกูเลชอลาหกามือคอคอลโนแม่มาเวทักลิแม่ทำแม่ชะเคมาจอปะตอกาเจมือแต่ละปะตอยันหิมากาวิโอคือยาญอเคโนแม่ทำแม่ชินพาโกจูเลโกมือมาเดียทายาปยามิกาฮิกาเชลอกูเลงาโตกะเดสักิมงกาวิโอเลมบูจา
เออบุจาวิญเตกลิเลเวเลงะฮือลาหูลาหูนี่ยาคอปะฮะกะโมเวกุลโกขอจ้าจ้าทักโกนมกะคือเวมาจอจอติวจอเลอีไกเวเลชมชมติมุจติเพเวปะตอ เฮโกยันเนก็อืก็มลาเวเตียทาฮิปะจอปะมามาเวเฮโกนมกะคือปะเอนมเพปะอีไกโยไกแม่ไกเวขโมเวปะตออนาโคโกนมกะคือปะแม่งงติเลเฮโกงฮืออ่าโชอุเกกอจากอลอเลงปมาเตนดีเอกอเลอุกากอตาเล เอเฮโกนมกะคือปะอ่ากอจาเลยันเนยันูกะคือปะฟึมาฟึเลฮิปะกอจาเลกะทิกอฟึเลกอมาปิเชวิเลกอฟึฮิปิโลเชวิสติคือปอมาปะกะจชอฮิปะกะจอดเลเออนาโคโก วุสโกมากะแม่ไกมากะโยไกตุเวียปะตออ่า จปีก็เวงฮือเราข้อกูจปีก็เวนมปะจะก็จาเลก็ฝึมาพี่เราเชวีมาปะตอเลคติเลก็งือติเขาติปอขอจาหาจาเวอ่าจปีมาจโกนมปะมาจโกกะคือมาเพเวปะตอเกก็จะกูดอเลปติติติกอยขอขอจาเวอาจมาชูก็เลยชมจเกไลกะกะคือกูปะตอเกก็จะปะตอเลไม่งงติเลงกูเชวีเอจปีจาเลเอ่อฝึมาเชวิลีสติของาฮือเรายาติมัวเคก็เรายาตาลำตาลาเวยาเนี่ยก็มาก็ชอเชปีโลเชวิลีเคก็กูกาปตอเลจะเคกเตเวกูกาอบุยาก็เลบุขอยอลาเวลีกูกาไม่องหือจะคติตุเวเอายากมากาเตยาก็จาเลดอเลติตุกมาจออ่านี่ยาเตยาก็หืออ่าชาลานมปะกาอ่า这这这这是普比ตุกมาจอจะปตอเลงหือชาลากูเลอ่ายันเนี่ยกูเลจาวิโดวิผู้จอเลจะจาเลติไกเชวิอยู่เลเขาก็ยันเนี่ยอ่ายันเนี่ยก็ตาใจเลฮิลาวิอยู่เขาก็จะปตอ กูกา ปตอเลจะเคกาจะติมาเพตาลาวิงหือเล่ายาอุสพอกาไกกาตุยคาดมโมวิเล
ลาหู่อาปูกาเตวเวอลออคือปืองาลาหู่ตีเยอคือปืท่าคือชาปิลาเวอยอคาชาลามีเตเลอพุตลาเลอแคเตเลวกาเตวเวเตขอเวเตจะขอเตโกเนขอเวเตกาเวเตขอเวพาเตชีเวเชชีโลเวนิจวติเลเวพาเวอยู่แล้วคือนอชาเตเลฮอเลนะตอเตวเวงาลาหู่เตจ่าเวอุทาเตจีเลอาชุยขยอเตวเวชีเวกามากาเว
เขาก็กูกากาบุจะแต่แต่อยู่กุลกาเวเขากูกาไม่ก็จะคลิติมากางาชมชเกกะจุดามากายันเนี่ยกะขตตจุดาเวยามากากูกาไม่กูกูกายออ่าชนะชนุลายปตอเลงกาชมกะยันเนี่ยกะติเลสปากาอ่ามัสปากะติเลจิดะเลออ่าฮิไกเชวิโยบุยา